อย่างพวกเราท่านทั้งหลายจะเห็นว่า
ไม่ต้องรอแล้วเพราะว่าพี่ดอกมาจะเริ่มเลย พี่นำครับก็คือจะมีของหลวงพ่อ ก็คือผมให้แกเน้นพูดเรื่องบิณฑบาตสมองอะไรเงี้ยว่าไม่อยากให้โรงพยาบาลทำงานหนัก ครับก็คือขอบิณฑบาตแล้วกันไม่ให้พวกเราต้องเสียสมองไปอะไรเงี้ยเน้นเรื่องนี้ฮะ
ได้ครับ
ไฮไลท์บิณฑบาตสมอง
ได้ได้
ในปัจจุบันนะครับอุบัติเหตุทางถนนก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินนะครับของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก จากรายงานสถิติจราจรล่าสุดนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ มีหกรายนะครับแล้วก็เสียชีวิตเจ็ดศพนะครับในช่วงเดือนที่แล้วและที่น่าหดหู่ก็คือหลังโรงพักผมเองนะครับไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับหนึ่งศพนะครับคิดว่ามาใกล้ๆนะครับมาใกล้ๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็ความเป็นมาไปของวันนี้นะครับแม้กับว่าระยะใกล้ก็ตามก็ยังเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตได้นะครับจึงมีนโยบายให้สภ.วังสะพุงร่วมกับภาครัฐเอกชนดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีวัตถุประสงค์มอบหมวกนิรภัยให้แก่ประชาชนที่ไม่สวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกให้แก่ประชาชนให้มีวินัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์พร้อมทั้งเป็นการป้องกันและลดการสูญเสียชีวิตการบาดเจ็บศีรษะอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุทางถนนจากการสัญจรขับขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวมาแล้ว
ถึง ความไม่ประมาทนะครับในการดำรงตนนะครับนะฮะ เพราะว่าเปิดไฟใส่หมวกและหมวกอยู่หน้าหน้าตะกร้าครับ นี่คือการกระทำที่ผิดครับอย่าไปทำครับแบบนี้แต่ที่ถูกต้องก็คือเอาหมวกมาใส่ครับหัวที่ศีรษะ เอาหมวกมาใส่ที่ศีรษะ อ่า นี่คือท่าที่ถูกต้องของการเปิดไฟใส่หมวกครับ ครับเพราะฉะนั้นห้ามมารถห้ามมาเวลาขับขี่รถห้ามมาหมวกใส่ตะกร้ารถครับ อันนี้คือท่าที่ถูกต้องครับปรบมือให้วิทยากรเราหน่อยครับ นี่คือท่าที่ถูกต้องในการ เปิดไฟใส่หมวก
บอกไปแล้วว่า ตะกร้ามีเอาไว้ใส่สิ่งของอย่างอื่น แต่หมวกกันน็อกมีเอาไว้เพื่อกัน กระทบที่ศีรษะ ฉะนั้นสติตั้งมั่นทุกอย่าง อุบัติเหตุลดได้
โอเคครับ เอาใส่เลยครับใส่แล้วไปประจำรถนะครับประจำรถ ณรงค์รอบเมืองวังสะพุงโดย ตำรวจจราจรจะนำไปนะครับเป็นคนแรกนะครับเดินตามหลังกันมาเป็นแถว ครับแขก วี ไอ พี ทุกท่านค่อยๆไปนะครับรับน้ำมนต์ก่อน เพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับพี่น้อง ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ได้เริ่มรณรงค์ไม่ สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายขบวนด้วยโครงการลดอุบัติเหตุจราจรในการใช้จักรยานยนต์ สายตรวจเทศกิจและหน่วยกู้ภัยสว่างคีรีธรรม